สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์หรือยอดหัวใจนะคะใน TikTok เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ยอดใจเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการดันฟีดของตนเองก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ และเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็คือ SPESMM นั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPESMM นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนาะก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งาน หรือลงทะเบียนใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานพร้อมกับเราไปเลยก็ได้เนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด หัวใจนะคะของ TikTok นั่นเอง ก็เลือกไปที่ TikTok ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ แล้วก็ใช้ไปรวบรวมบริการที่รวดเร็วอีกเช่นเคยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลย บริการก็หาเป็นเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วเนาะก็ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link นะคะ หน้าวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะคะ หรือยอดหัวใจนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ แล้วก็ใช้ไปเลยนะคะ 500 เลยเนาะ นี่ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะ อยู่ที่ 11 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 2 บาทเองนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินก็มีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code ค่ะ ช่องทางที่ 2 True Money Wallet เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ และในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย ลิงก์ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าเป็นโพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดหรือเปล่าเนาะ มันก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้นะคะ และในส่วนของบริการนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นของคนไทยนะคะ หรือของชาวต่างชาติก็สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยเนาะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ และในสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงิน หรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาแจ้งผ่านตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองเนาะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ STESMM ที่เรามาแนะนำกันนั่นเองนะคะ หากสนใจก็เข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ เอาละค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 31 ใจนะคะเขาจะลองอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะจากแค่ 31 ใจเมื่อกี้เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 536 ใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยเนาะเผื่อว่าเราจะมีการแนะนำเว็บไซต์ให้เรื่อยๆนะคะ ก็เข้ามาเลือกดูกันได้เลยเนาะและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ